สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Roblox
อืม
แมพไอรอนแมนนะ
อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็
มาดิ อ่ะ
โอ้ตังไป
ขอตังน้องไหมล่ะ
โอ้โห
วันนี้เราจะไปพังบ้านกัน <laughs> หยอกนิด
เอ้ยเฮ้ยนาวานาวา
หยอกหยอกหยอกแต่เราก็จะทำจริง
นาวาอยู่ไหนอะ
บินไปทำทำลายบ้าน
ที่ไหน
นี่ไง น้องระเบิดบ้าน
มันระเบิดได้ด้วยหรือ
ก็น้องบอกไปแล้วไงว่ามันเป็นแนวสมจริง
อ๋อลืมลืม แต่พี่ไม่รู้เลยว่ามันระเบิดบ้านได้
แล้วตอนนี้รู้ยัง
อ้าวแล้วระเบิดยังไง
ก็ต้องต้องใช้ skill สองอ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ระเบิด
ต้องเล็ง เห็นวงกลมสีขาวไหมล่ะ
ไหน
ตู้
ไหนวงกลมสีขาว
เห็นไหมน้องทำเป็นรอยเลย นี่ไง
อ๋อ
ระเบิดบ้านกัน <laughs> เฮ้ยไปฟาร์ม
ตอนนี้นะครับจากช่วยบ้านเมืองกลายเป็นทำลายบ้านเมือง
ใช่ใช่ใช่
จากฮีโร่กลายเป็นเหล่าร้ายอ้าวอยู่ไหน
น้องสุ่ม skin ก่อนดีกว่า
ฮะ
สุ่ม skin
เฮ้ยสุ่มได้เหรอ
ใช่ น้องจะสุ่ม skin สีเขียว กดเลยนะ
สุ่มเลย จะได้อะไรจะได้อะไร
ได้อะไร มาให้ได้ตัว
เรียบร้อย
มาได้ตัวซ้ำ แต่อย่างน้อยก็ได้เงินมาสองพัน
นาวาอยู่ไหนอะ
สอง
นาวาบินตามมา
ทำไม
เราจะไปทำ quest กัน
ไปละ รอด้วย
เอื้อชนตกเลย แต่ดีนะ ไม่ได้ถือคน
หวานไปแล้ว ไปก่อนใครเลย
รอด
เฮ้ยแจม
ู
มีศัตรูไหม
ตอนนี้เอ้ย
โอ้ใครลงบินลง
นี่ เอาไปกิน นี่ เอาไปกิน ข้างบนด้วย
น่าอยู่ข้างบนด้วยเหรอ เอ้ย
ไปกิน
เอาฟ้าด้วยเหรอแตกไวจัง
ใช่ ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบด้วย
นาวา ไอ้ตรงนั้นอีกไหม นั่นน่ะ
เฮ้ย เขาแจก เขาขอไปแจมด้วยล่ะ
ไปไหนอีกแล้ว
ก็ตรงนั้นน่ะที่มียี่สิบเก้าศัตรูน้องก็จะไปแจม
โอ้
ถ้าเราแจมด้วยเราจะได้เงินนะ แหม ศัตรูจ๋าค่อยบอแล้ว
พี่วินก็มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนศัตรูตายหมดแล้วเหรอ
ไม่มันมาแล้ว
โอเคศัตรูตายหมดแล้ว
ไม่ไง ตัวตายหมดแล้วเอ้ยนาวา
ไปตีสามสิบตัวดีกว่า
ฮะ อ๋อ
ที่น้องชอบตีพวกหมอนอะไรพวกนี้ไม่ใช่เลยหรอก มันได้ตังค์ ยิ่งได้ตังค์ยิ่งเอาเอาไป เอาไป
แล้วผมจะตัวมันได้
เอ้าก็ได้ความสามารถใหม่ไงถ้าเราได้ตัวมิติกอะ
แล้วถ้าเสีย ได้แค่สกินเหรอ
สุ ได้ได้แค่ skin ใช่ใช่ใช่เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน้
โอ
เดี๋ยวชุดเกราะพัง ไหนอยู่ไหน โผล่มาดิอย่าแอบอย่าแอบ อย่าซ่อนอย่าซ่อน ทำไมน้องไม่เห็นมีเลย อยู่ไหน
โอ้
เอ้ยชุดเกราะจะแตกชุดเกราะจะแตก เอ้ย เข้าบ้านนี้ก่อน น้องเปลี่ยนชุดเกราะดีกว่า
ฝาเราก็จะแตกแล้ว
ใช่ใช่ใช่น้องน้องจะวางก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเคน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ไปไปพี่ปล่อยเลยพี่ไม่ไป พี่วิ่งไปปล่อย เฮ้ย พี่วิ่งถอยหลังเลยพี่ถอยหลังเลย ตามไม่ทัน
Yes น้องสุ่มเลยดีไหมเนี่ย น้องสุ่มได้แล้วนะ สุ่มได้อีกละ มาเราสุ่มอีกรอบ mythic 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 เกือบได้
แล้วได้อะไร
ได้ตัวซ้ำ ไม่ ได้มันหนึ่งพันห้าร้อยเอง พันห้า เฮ้ยไปตีอะไรดี นั่นไง ยี่สิบหกมอน
อ๋อได้ อยากไปแจมด้วยจ้ารอด้วยนะนาวา
จะ ไม่รอหรอกมันจะเอาตังค์คนเดียว
พี่วินพี่วินก็ตามกันเหรอ ยี่สิบหกตัว เอ้ยมันมาของจริงเลย
ไกลโคตรเลย
พี่วินไม่ต้องห่วงก็ได้
อืม
พี่วิน
จะหล่นไหมเนี่ย จะหล่นไหมเนี่ย ชาร์จพอไหมเนี่ย
พี่วินหล่น พี่วินหล่น เออมีคนโจมตีแล้ว รีบรีบกันรีบกัน
เออเออมีคนโจมตีแล้ว น้องก็มาแล้ว อืม มาแล้วครับฟู มาแล้วครับฟู อยู่ไหนครับ นี่ เอาไปกิน อีกตัวไหม เอาไปกิน อุ๊ย ชุดเกราะผมใกล้แตกแล้ว เก็บได้ระเบิดตัวเอง แต่ต้อง ก็ยากเหมือนกันนะ
โอ้ยชุดเกราะพี่แตก
ระเบิด
พี่วินเปลี่ยนมีชุดเกราะ มันก็ได้
สวัสดีโลกิ
ถ้าเจอโลกิเหรอ
ใช่
ฉันว่าเจอแต่ ไม่
ไปตียี่สิบสองตัวละ
อ๋อบินไปแล้วเหรอ ไม่เลย
ใช่
มีฝั่งที่
ถ้าตรงไหนมีมอนเยอะๆน้องจะไปหมด
นาวาหนึ่ง
เออ น้องถึงแล้ว
โอ้พี่เป็นสีแดงเลย
ต้องรีบแล้ว
เราได้ของ
ตูม
เอ้ยแดงหมด
ต้องระเบิดตัวนี้ก่อน
เลย
เออ เปลี่ยนชุดเกราะกันเลยครับ แตก น้องแตก น้องไปรอแป๊บ ไม่น่าซ่าเลย
พี่วินขอลงถึงบ้าง
ปรับกราฟิก
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเลย เวียนโดนเหรอ
เกือบโดนเกือบได้แล้ว
เกือบได้
มา
เซ็งอ่ะ
ซุ้มไม่แล้วเหรอ
สุ่มอีกแล้ว
ชุดเกาะไอ้พี่ก็ได้ชุดเกาะชุดนี้ขึ้นกว่าเดิม
แย่
ตก
ตกชุดเกราะเกือบพัง มา แล้วชุดเกราะหนูยืนแอคด้วยนะประเด็นอะ
เอ้ยเป็นไงนะวะ
แป๊บนึง
เอ้ยนาวาบักลอยฟ้าอินฟินิตี้
อืม
ยังยังยัง